ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครอบครัวพาเที่ยว
ครอบครัวพาเที่ยว
เอสแฟมิลี่
S Family Trip อ่าตอนนี้ครอบครัวเราก็เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ วันนี้ก็จะไปออกทริปกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นอ่าจังหวัดที่ สามสิบเอ็ด นะครับ นั่นก็คือจังหวัด
ชัยนาท
จังหวัดอะไรนะทาย
ชวนนก
เออไม่ใช่จังหวัดอะไรนะ
ชวนนก
จังหวัดสวนนกจังหวัดสวนนกไม่มี ชื่อจังหวัดชัยนาทสวนนกมันอยู่ในจังหวัดชัยนาท
ชัยนาท
โอเคนะครับ เดี๋ยวก็เติมพลังกันด้วยนี่เลยนี่นี่นี่อ่า ข้าวหน้าเป็ดนะครับ นี่ทำเองเลยนะเนี่ย เก่งนะเนี่ยทำเองนะครับ ไปซื้อเป็ดมาแล้วก็มาสับๆแล้วก็โปะนะครับ
แล้วเราปะปะ
โอเค เดี๋ยวเราอ่ากินข้าวเช้ามาเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันเลยเนาะ ตอนนี้แปดโมงจะสิบห้าแล้ว พร้อมกันยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
มองกล้องสิท้าย พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็
ไปกันเลย ไปกันเลย
หลังจากที่เราเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกเดินทางกันเลย ก็ครั้งนี้ยังไม่ได้เป็นการจอดรถแวะพักกันนะครับ ก็แค่ออกจากบ้านมานิดนึงก็เลยเติมน้ำมันให้มันเต็มถังไว้ก่อนนะครับ จะได้เดินทางกัน ยาวๆเลย แล้วก็ทริปนี้ก็เป็น one day trip นะครับ ของครอบครัวเราก็จะไปออกกันช่วงเช้าแล้วก็เย็นๆหรือค่ำๆก็ เดินทางกันกลับ แล้วก็ จากที่เราดู จุดแรกนะครับ จุดแรกที่เรา ครอบครัวเราจะไปกันเนี่ย อยู่ห่างจากบ้านเนี่ยประมาณแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสองชั่วโมง อันนี้ก็คือจาก จี พี เอส อ่าแต่เวลาเดินทางจริงๆก็อาจจะ มากกว่านั้นนิดหน่อย เพราะว่าครอบครัวเราก็จะต้องมีการแวะพักกันบ้างนะครับ แวะพักกันบ้าง แล้วก็ ใช้เวลาที่เดินทางมากกว่าสองชั่วโมงแน่นอนนะครับ ก็อาจจะสองชั่วโมงครึ่งหรือสามชั่วโมง เพราะว่าอันนี้มันก็ไม่ใช่ระยะทางที่มันไกลมากนัก ก็คงจะไปแวะพักใกล้ๆกับ ช่วงที่ใกล้ถึงจุดหมายของเราเลย นะครับ แล้วก็เส้นทางที่ครอบครัวเราเลือกใช้นะครับ ก็ เลือกเป็น จะวิ่งเส้นสายเอเชียนะครับ แล้วก็จะไปเข้าทาง สิงห์บุรี แล้วก็มาทาง อำเภอบางระจันนะครับ เพื่อที่จะตัดไปยังจังหวัดชัยนาทนะครับ แต่ก็ สามารถเลือกอีกทางหนึ่งได้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะวิ่งเส้นสุพรรณนะครับ ก็สามารถวิ่งเส้นถนนสามสี่ศูนย์ ไปยังจุดหมายแรกของเราได้เหมือนกัน
โอเคตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งนะครับ สิบโมงสามสิบแล้วเราก็มาถึงที่อ่าตอนนี้อยู่ที่ปตทนะครับปตทเชิงกัดเชิงกัด อำเภอ บางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีครับจากตรงนี้ไปอีกประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะครับเราก็จะถึงวัดหลวงพ่อกวยแล้ว นะครับเดี๋ยวก็พักกันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางไปไหว้หลวงพ่อกวยกันเลย พร้อมกันยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไป go
ต้องบอกว่านะครับครอบครัวเราก็นานๆจะได้วิ่งเส้นทางเล็กๆแบบนี้นะครับที่ไม่ใช่เป็นเส้นทางหลักนะครับ ก็ต้องขอชม ธรรมชาติ นะครับ แบบที่ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับเนื่องจาก ก็เป็นวิถีชาวบ้าน ก็คือเป็นทุ่งนาบ้างเป็นต้นไม้ข้างทางบ้างอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ช่วงที่เรามาเนี่ยก็มีฝนลงมาบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้สองข้างทางเนี่ย เขียวชอุ่มนะครับไปด้วยสีเขียวก็สบายตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็ ขี่รถมาได้พักหนึ่งครอบครัวเราก็มาถึงที่ วัดโคสิตารามนะครับ เป็นที่เรียบร้อย วัดโคสิตาราม ตั้งอยู่ที่อำเภอ สรรคบุรีจังหวัดชัยนาท แต่เดิมนะครับก็เป็นวัดร้างนะครับชื่อว่าวัดขวิดนะครับก็ที่ได้ชื่อว่าวัดขวิดก็เนื่องจากทำเลที่ตั้งเนี่ยเป็นที่ดอนแล้วก็มีต้นมะขวิดขึ้นอยู่นะครับชาวบ้านก็เลยเรียกกันว่าวัดขวิด นะครับแต่ก็ยังมีอีกชื่อหนึ่งนะครับที่ ชาวบ้าน ผู้ที่มีอาวุโสหน่อยก็จะเรียกว่าวัดบ้านแคก็คือ ตามชื่อของหมู่บ้านนะครับก็คือบ้านแคนั่นเองนะครับจนมาในสมัยหลวงพ่อกวยนะครับได้มีเปลี่ยนได้มีการเปลี่ยนชื่อนะครับมาเป็นวัดโคสิตาราม จนถึงปัจจุบันนี้นะครับหรือว่า ชาวบ้านก็จะเรียกกันสั้นๆก็คือวัดหลวงพ่อกวยนะครับที่เป็น ที่รู้จักนะครับ แล้วก็สำหรับ วัดโคสิตารามแห่งนี้นะครับก็จะมีหลวงพ่อโตนะครับต้องถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดเลย นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับตัวสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีคน นิยมนะครับเอาไปทำน้ำมนต์นะครับหรือแม้กระทั่งดินของทางวัดนะครับก็เอาไปสร้างพระด้วยเช่นกัน หลังจากที่ครอบครัวเรานะครับได้สักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อกวย แล้วก็รวมถึงหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ ที่วัดโคสิตารามเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องออกเดินทางกันต่อนะครับ ไปยังจุดหมายต่อไปนะครับ ซึ่งจากที่เราดู จาก จี พี เอส นะครับ จากแมปก็จุดหมายต่อไปของครอบครัวเราเนี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบกว่ากิโลนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้ว
ชื่อร้านอะไรข้าวแกงขวัญเรือนอะไรนะร้านอาหาร มันเป็น ร้านอาหารอยู่ในไอศูนย์อาหารอยู่ในปั๊มปตทนี่แหละครับ อ่าปั๊มปตทธรรมมูล เห็นไหม อ่าตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบแล้วนะครับ ก็จอดแวะพักที่ปั๊มปตทธรรมมูลนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทอันนี้ก็ ก่อนที่จะเลี้ยว ไปวัดหลวงปู่สุขนะครับ ก็เลยแวะมากินข้าวก่อน นี่สั่งอะไรมากินเนี่ย
กะเพราถาดค่ะ
โอ้
ถาดใหญ่มากเลยอ่ะ
ถาดโคตรใหญ่อะ
กินสามคนค่ะ
โอ้ ฮะกินสามคนเลยเออได้อยู่ได้อยู่แล้วถาดเบ้อเร่อเลยอะปกติเราถาดใหญ่แต่ว่ามันจะมีอยู่นิดนึงแต่นี้โอ้โหถาดใหญ่ของเยอะด้วยนะครับ อ่านี่ของป๊าป๊าก็เป็นข้าวแกง
ข้าวแดงพริก
อะไรนะ
ข้าวแดง
ข้าวแกงพริก มีพริกด้วย แล้วกินพริกได้ไหม กินพริกได้ปะ ไม่ได้
มองมองไข่แล้ว
กินไข่เหรอ กะเพราถาดนะครับที่นี่น่ากินน่ากิน เป็นศูนย์อาหารอยู่ในปั๊มปตทนะครับอันนี้
หลังจากที่เราออกจากวัดโคสิตารามนะครับ หรือว่าวัดหลวงพ่อกวยนะครับ เราก็ใช้เส้นทางถนน สามสองห้าหนึ่ง นะครับ วิ่งมาตัดที่ถนน สามสี่ศูนย์ นะครับ หรืออ่าถนนสุพรรณบุรีชัยนาทนั่นเองนะครับ พอเราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาพอถึงตัวเมืองชัยนาทนะครับ เราก็จะมาตัดที่ถนนพหลโยธินนะครับ แล้วก็ที่เราแวะทานข้าวกันที่ปั๊มปตทธรรมมูลนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวเข้า มายังถนนนะครับ ผ่านวัด ธรรมมูล นะครับ ข้ามสะพานไอ้ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็สะพานธรรมจักรนะครับ หลังจากนั้นเราก็วิ่งเลียบ แม่น้ำเจ้าพระยามานะครับ อีกนิดหน่อยนะครับ บนถนน สี่ศูนย์สองสาม นะครับ วิ่งมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะ ไปถึงนะครับ ยังจุดหมายต่อไปของครอบครัวเรานะครับ นั่นก็คือ วัดปากคลองมะขามเฒ่า หรือว่าวัดหลวงปู่ศุขนั่นเอง วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หรืออ่าชาวบ้านก็จะเรียกกันก็คือวัดปากคลองนะครับ ก็คือตามอ่าชื่อบ้านเลยนะครับ หรือว่าเดิมเนี่ยก็มีอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ต่อมาก็คำว่าอู่ทองก็ตัดหายไปจนในปัจจุบันก็อ่าเป็นวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หรือที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปเลยนะครับ ก็คือวัดหลวงปู่ศุขนั่นเอง สำหรับใครที่มาวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หรือว่าวัดหลวงปู่ศุขนะครับ พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ จะต้องมาลอดใต้ฐาน หลวงปู่ศุข นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ รวมถึงลอดใต้โลงของหลวงปู่สำราญด้วยนะครับ ก็ ลอดใต้ฐานของหลวงปู่ศุขเสร็จนะครับ ก็ เดินมาลอดโลงนะครับของหลวงปู่สำราญนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะครับ แล้วก็แน่นอนครอบครัวเราไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับ ไฮไลท์เด็ดๆดีๆแบบนี้ แล้วก็รวมถึงนะครับอย่าลืมนะครับก็สักการะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับต้องบอกว่าเป็นลูกศิษย์นะครับที่ใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีความศรัทธาในตัวของหลวงปู่ศุขเป็นอย่างมาก สำหรับ อี พี นี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แต่ว่าทริปจังหวัดชัยนาทของครอบครัวเรายังไม่จบนะ ฝากติดตามรับชมใน อี พี ต่อไปกันด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายต้องขอบคุณคุณป้านะครับที่เจอกันที่วัดหลวงปู่ศุขนะครับที่ให้ข้าวโพดเด็กๆมาไว้กินระหว่างทางด้วยสำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ